สบายดีท่านผู้ชม อ่ามาพบมาพ้อกับช่องถาวร บัวผาวงเนาะ มื้อนี้ก็สิมีภารกิจ ไป เฮ็ดอยู่น้อยหนึ่งพนักงานโทรมาว่ารถคารถโรงงานคาเนาะไปส่งน้ำอยู่ อัน บ้านดงดอกไม้แต่ว่าคาอยู่ว่างระหว่างทางบ้านนาหว้า สิเข้าอัน ทางบ้านดงดอกไม้เนาะ แต่ว่าเราก็ต้อง ต้องได้ไปแหละ เนาะ เพราะว่ามันบ่ขึ้นแล้วจริงๆแล้วรถจริงๆว่ารถแก่น้ำก็เป็นรถโฟแหละนะ แต่ว่ายังอัน ยังขึ้นบ่ได้ พนักงานว่าขนน้ำลงเบิดเลยก็ขึ้นบ่ได้เพิ่นว่าแล้วก็เลยว่า สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า มันคาแบบใด แล้วก็ หนทางมันส่ำใดเนาะ ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง นี่แหละรถคันนี้เนาะสิไปดึงก่อนสิไปดึงเฮาก็สิไปหาเสือกสลิงก่อนเนาะ ถือว่าเฮาได้เตรียมไว้ ไม่ นี่ก็ถือว่าเสือกสลิง ไป เราออกแต่โรงงานไปเลย <coughs> จังซี่แหละพี่น้องอันเวลาฝนตกหรือว่าหน้าฝนเนาะ ก็สิลำบากแน่ เนื่องจากถนนหนทางก็มีแต่ ขี้ตม เนาะ มีแต่ขี้ตม แต่ว่ากะจังไดก็ได้บืนไปฮอด อ่า ฮอดพี่ฮอดน้องผู้ที่ใช้บริการ เนาะ แต่ว่าคันวิทย์หน้าฝนนี่ก็ มีแต่ขุมแต่บ่อกับ กับบ่เท่าใดเนาะ แต่ว่าขี้ตมนี่ มันเป็นที่ว่าลำบากที่สุดในการขนส่งคมนาคมเนาะ นี่ นี่ก็เป็นครัวห้วยหว้าพี่น้อง ถือว่าเขตนี้ฮอดเขตนี้ก็ถือว่าวิทย์เขตบ้านนาห้อยปังคุ้มครองเนาะ จะเป็นอ่า บ้าน บ้านนาหวาเนาะคุ้มครองแต่แต่ห้วยหว้าไป ไปนี่เนาะ ระยะทางก็สิประมาณ กิโล หลักกิโลปลาย นี่แหละเนาะ อ้าวโอ้งัวคือคือจอยแต่ว่า เพิ่นไปเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง งัวเพิ่นก็สี่โตว <laughs> มีแต่ตัวอ้วนๆ สิฮอดใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง คิดว่ายังอีกประมาณกิโลหนึ่งนี่ละ เนาะ ตอนนี้ก็สิเข้าทางอัน ทางแวบรรณหวาแล้ว แต่ว่าตรงไปเลยนี่ก็สิเป็น เขาบรรณพ้องท่าเนาะเส้นทางเส้นนี้ แต่ว่านี่ก็ถ้าแวซ้ายก็สิเข้านาหวาเนาะนี่ฮอดแล้วทางแวนาหวา แต่ว่าเฮาสิตรงไปเลย นี่ เลี้ยวขวานี่ก็สิเป็นทางตัดใหม่เนาะพี่น้อง ตัดใหม่ก็บ่ใหม่แล้วแต่หนีไปแต่ในหันมันจะมีแซกอีกซอกหนึ่ง ที่ว่าทางเก่ามันเป็นโศกหรือว่าเป็น เป็นเหวไปแล้วเนาะ และเพิ่นก็สิทางทางตัดเป็นเส้นใหม่อีกเส้นหนึ่ง เนาะแต่ว่าพนักงานเฮาก็เลือกที่ว่า อ่ามาเส้นนี้ เนาะ มีแต่ทงไร่ทงนามีแต่ป่าพี่น้องป่าเห็ดเวลาเห็ดก็เห็ดหลายแถวนี้ นี่แหละพี่น้อง คิดว่าอยู่แถวนี้แหละ เด้แนมเห็นแล้ว นี่เจ้าเบิ้ง นี่นี่เป็นทางตัดใหม่มีแต่โหมีแต่ต่อ <laughs> พนักงานสองคน จิ โยโย่เป็นอะไร
เรียบร้อยเกม
อืม
ร้อยตุ๊ก
เอามาหอดแล้วพี่น้อง เอเล่มุนอุยปุ้ย มาเอาเสือกทั้งหลังนี่ละเบิ้งน้ำลอยตุกกองเอเล่สิดึงไปหน้าหรือสิดึงถอย ตันทางเลยไปลงไปเบิ่งกันเต็มๆพี่น้อง <laughs>
ก็จะใช้น่ะ
ฮะ
ก็จะขายบ่ก็จะแหนบบ่
เออก็ใส่ใส่ก็ได้นี่แหละตุกน้ำเฮาลอยตุกขนลงจากรถเรียบร้อยแหม่ขนาดรถรถโฟแล้วนี่เอาจนเมื่อยแล้วบ่
เหนื่อยแล้ว
มันยุบลงบาดเดียวบ่คือว่าได
เออมาเลยเห็นห้องห้อยเขาคาแล้วบ่ไปทางนี้มันจะมานี่มาบัดฟึบบัดเดียว
มีหยังสิหลุด
นี่แหละ
เล็กอันนั้นก็ไปเอากุญแจนะที่อันน้อยเอากุญแจมาคัดนะคัดหูแหนบมันนี่นะข้างนี่
ข้างข้างนี้ก็ได้บ่คือบ่ใส่ข้างนี้บ่เนาะ
พี่พี่ใส่ข้างพี่ก็ได้
ใส่ข้างพี่สอดคือก็ได้สอดคือได้สอดเล็กใช่น่ะ
อีซูซุพี่น้องอีซูซุ
โอ้ก็บ่ได้อยู่
ขนาดว่ามีโฟแล้วนี่
มันบอก
บ่มันอยู่อยู่ดอก
อยู่มันบ่เข้า
อันนั้นละมีแต่สอดสอดให้มันลงมาเท่านั้น
สอดแล้วนี่นะ
บ่
แล้วก็เอาเหล็กเนี่ย
เออ
เก้าคือว่าซบเขาอยู่นี่
อ้าวมาลุ้นกันเบิ่ง
ลุ้นลุ้นกันพี่น้อง สิขึ้นบ่ฮะไปอีกเอาเอาพี่น้องลุ้นกันพี่น้องสิขึ้นบ่อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ไปแล้วพูเอาอีกแล้วพี่น้องติดอีกแล้วนี่เออเรียบร้อยนี่พี่น้องร่องรอยการคาติดอย่างไง
ผมรู้มองมันติดอ่ะ
ให้เบิ่งแล้ว
โอ้ยติดต่อลีนี่ติดนี่
นี่พี่น้อง
ต่อคักอลีมันบ่แม่นอันอื่นต่อนี่ไงสมพอมันยังบ่ไป
มันข้ามนะร่องรอย
ไปได้บ่ สิได้อยู่เนาะ
ได้
นี่เอิกมันติดต่อ
เฝ้ามันติด
เผาติดนี่
โอ้สมพอ
นี่แหละ
เอาเป็นอันว่าภารกิจง่ายนิดเดียวพี่น้อง <laughs>
ต่อมันใหญ่
บัดนี้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
จะไปได้อยู่บ่ไง ได้นะ
ได้มีแต่ถอดออกแล้วไปไปล้อมนี่ใส่โฟไปเล็ดหรือแล้วแต่หรือสิกลับ
ครับพูดนะเฮาอะ
อ้าวแล้วแต่
เพื่อความชัวร์จะได้ผลตกผลแนบอีกทีละคนลงอีกไว้ว่า
ถอดออกอันนี้เอาไว้หมอเก้ามันอันนะ <sighs> แต่ว่าคันแรงถึงแรงเลยกะง่ายนิดเดียว
โอ้ย
เอาเอาเอาไว้เอาไว้ในพื้นอันนี้แหละนี่
อ่ะ ตรงนี้เหล็กเหล็กดึงออก
เล็กยังฮะ
เหล็กดึงเมื่อกี้นะเหล็กอันนี้เขาเก็บเอาดอกเก็บออกแถวทางดอก
เออเอาสั้นแหละภารกิจจบสิ้นพี่น้องกลับเลยได้ป่ะนี่กูไปเฮ็ดเวียกเลยเด้อกาถือว่าภารกิจก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าถาวรเองก็สิได้กลับแล้วเพราะว่ามีเวียกอ่าจำเป็นอยู่เนาะอยู่วัดนาห้อยปังแต่ว่าคลิปคลิปนี้ก็ <coughs> ขอบมกขอบใจเนาะถ้าท่านใดหรือว่าคนใดที่เขามาเบิ่งเขามาชมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจต่อกันเด้อพี่น้องเนาะถือว่าก็เปิดช่องใหม่ช่อง YouTube เนาะแต่ว่าเฮาสิเลือกเอาแต่สาระดีๆหรือว่าอ่าเลือกถ่ายแต่แบบแบบแบบให้ <coughs> คลิปให้มันออกมาดีที่สุดเนาะ ก็ถือว่าก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็ถือว่าคลิปคลิปนี้ ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะ กล่าวคำว่าสบายดี